ขอความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฐม ทุจริตาสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องโทษของ การทุจริต ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ทุจริตมีโทษห้าประการคือหนึ่ง แม้ตนก็ติเตียนตนเองได้ นั่นก็หมายถึงว่า จะมีคน ติเตียน ในเรื่องของการทำทุจริต ในประการที่สองผู้รู้ใคร่ครวญแล้วก็ติเตียนได้ เรื่องเหล่านี้เมื่อ รับรู้ถึงใครเขาก็ติเตียน เขาก็ด่าว่า ก็มีเรื่องเกิดขึ้นในสังคมอยู่มากมาย เมื่อมีการโกงมีการทุจริตเกิดขึ้น เขาก็ว่าร้ายติเตียน ในประการที่สามกิตติศัพท์ที่ มีความชั่วร้าย ย่อมกระจายไป นั่นก็หมายถึงว่า เรื่องที่ไม่ดีไม่งาม คนจะชอบ ชอบพูดกันต่อๆไป กระจายกันต่อๆไป เพื่อ ให้ได้รับรู้ ในเรื่องของ การทำ ทุจริต การโกงการกิน ไม่ว่าจะประเภทไหนก็ตาม เราก็จะได้ยินอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม ในสังคมเราก็จะได้ยินอยู่เป็นประจำ ในประการที่สี่หลงลืมสติตาย คนทำบาปคนทำทุจริต จะหลงลืม จะไม่มีสติ เพราะว่าไม่เคยเจริญสตินั่นเอง คนเมื่อไม่เคยเจริญสติไม่เคย สนใจ ศาสนา ตายไป ตอนตายก็หลงลืมสติ ไม่รู้จะยึดจับอะไร ไม่มีอะไรเป็น ที่ยึดที่เหนี่ยวจิต ก่อนที่จะ จากร่าง ในภพปัจจุบันนี้ไป ที่สุดก็ กลัวตายบ้างกลัวจะตกนรกบ้างที่สุดแล้วก็กระวนกระวายก็ แบบนี้หลงลืมสติ ในประการที่ห้าหลังจากตายแล้วก็ไป เกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ตายไปแล้วก็ตกนรกนั่นเองคนที่ทำทุจริต